สวัสดีครับผมยีน JEANPACKS นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาระเบิดท้องกันนะฮะโดยเจ้า absroller หรือว่าลูกกลิ้งหน้าท้องนะครับผมโดยที่ใช้แค่เจ้าลูกกลิ้งแล้วก็แผ่นรองแค่นี้2อย่างง่ายมากๆเล่นที่บ้านได้เวลาไปเที่ยวก็เล่นได้นะครับบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย10 นาทีนี้จะทำให้คุณอีกวันหนึ่งหัวเราะไม่ได้หัวเราะแล้วเจ็บแบบเจ็บข้างในอ่ะเคยเป็นนะถ้าเกิดไม่เคยต้องลองคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับเราจะเล่นกันทั้งหมด10 นาที40 วิเล่น20 วิพักนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นไปพร้อมๆกันนะฮะแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีลูกกลิ้งหน้าท้องนะครับสามารถทักเข้ามาหาผมได้นะฮะมาถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามายืดกันนะครับผม ยืดกันเลยตอนแรกเราก็จะยืดโดยใช้นี่โดยใช้แผ่นอันนี้แล้วก็ลงไปยืด อึ๊บเปิดท้องขึ้นมาก่อน แล้วก็บิดหน่อย ตรงนี้ให้ท้องเราเริ่มได้ยืดก่อนนะครับผมเหมือนบอกว่าเฮ้ยกูจะเริ่มใช้งานมึงแล้วเตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้ดี <laughs> ต่อไปครับเราก็แอนลงมาด้านหลัง แล้วก็กดสะโพกลงมาให้หลังได้ยืดอีกนิดนึงนะครับผมชื่อท่าว่า Child Pose ท่านี้ชิลมาก แล้วก็ต่อไปท่าที่สำคัญที่สุดนะครับผมชื่อท่า cat cow หรือว่า twerk นะครับ twerk นี่เป็นท่าที่แบบว่าโคตรสำคัญในการเล่นนะครับดูอย่างนี้ อึ๊บล็อกอย่างนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่ค่อยๆลงค่อยๆขึ้นค่อยๆลง บีบก้น ปึ๊บแล้วพอล็อกได้ฝึกเดินหน่อยนิดนึง แล้วโดยที่ยังล็อกให้ได้เพื่อนๆนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเทคนิค การฝึกเล่นลูกกลิ้งหน้าท้องไปดูก่อนนะครับระวังเจ็บหลังนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครทำเป็นแล้วคือทุกทั้งหมดต้องล็อกนี้ไว้ตลอดนะฮะ ตอนนี้นี่เราพร้อมกันแล้วนะครับถ้าพร้อมกันแล้วมา เตรียมตัว10 นาทีทำไปพร้อมกันนะครับ3 2 1ไปเราบีบก้นก่อนแล้วลงไปครึ่งเดียว40 วินาทีครับครึ่งเดียวกลับมาส่งสะโพกไปข้างหน้า เพิ่งเริ่มต้นชิวๆส่งไปนิดเดียวครึ่งเดียวพอครึ่งเดียวไม่ใช่ลงแขนไว้นะครับส่งทั้งก้นไป ผ่านไปแล้ว15 วินาทีโคตรชิลอันนี้แต่ว่าให้อยู่กับท้องตลอดนะครับอยู่กับท้องบีบก้นตลอดอย่าให้หลุดเลยนะ อยู่กับท้องอยู่ก้นตลอดครึ่งเดียวสมมติถ้าเกิดว่าครึ่งของผมไปได้เท่านี้ก็แค่นี้นะถ้าเกิดว่าเราไปได้ไกลมากก็ไปครึ่งของตัวเอง นะครับผมเหลืออีก10 วินาทีนะครับผม ชิวๆวันนี้เหมือนเรากำลังปลุกมันก่อนปลุกมันก่อนเราเล่นทั้งหมด10 รอบนะชิวๆฮึบอีก5 4 3 2 1โอเคต่อไปนะครับผมเรานอนหงาย นอนหงาย นอนหงายนะครับเตรียมตัวพักอีก5 วินาที4 3ยกขึ้นมาอย่างนี้1แล้วก็แอนตัวขึ้นไป เตรียมตัวนะครับ ฮุบใน3 2 1ขึ้น1ขึ้น ใช้เวลาขึ้นมาเนี่ยเราบีบท้องฮึช ฮึชตอนนี้นี่เพื่อนๆจะยังไม่เหนื่อยกันหรอกค่อยๆนะเราเริ่มวอร์มท้องก่อนแต่ว่าตอนที่เราขึ้นมาทุกครั้งบีบท้องขึ้นอึ๊บ บีบท้องขึ้นถือเจ้าตัวลูกกลิ้งเนี่ยอยู่ข้างบนไปเลย บีบขึ้นอึ๊บ เนี่ยให้ท้องตรงนี้บีบ ถูกบีบ บีบ บีบชึ่นชึ่นบีบขึ้น บีบขึ้นฮึบแล้วนอนให้สุดให้หลังแบบยืดเลยนะแล้วก็บีบปึ๊บ บีบขึ้นฮึบ บีบไป สบายเพิ่งเริ่มต้นเองนาทีที่2ครับ โอเค ตอนนี้แบบคนก็จะเริ่มแบบร้อนนิดๆนิดๆนิดๆเดี๋ยวเราพักอีก15วินาทีนะครับและต่อไปเราก็จะลงไปครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมแต่ว่าค้างไว้นับ1ถึง3นะครับแล้วค่อยกลับมานะฮะ โอเคนะครับเท่ากับรอบแรกแต่ว่าค้างไว้แล้วกลับมาชิวๆนะครับเต็มตัว ไปบีบก่อน1 2 3กลับ อยู่กับท้องนะครับ1 2 3กลับโอเคตอนที่กลับมาต้องบีบแน่ๆนะครับ1 2 3กลับโอเคไป1 2 3กลับโอ้ เริ่มร้อนนิดๆเริ่มร้อนนิดๆ1 2 3กลับตอนที่ค้างนี่อย่าให้หลุดนะอย่าให้หลุด twerk นะ ฮึบ1 2 3กลับ อีก8วิธี1 2 3กลับ ไปต่อ1 2 3โอ้โหพอดีนะครับพัก20วิยังชิวๆอยู่ไปต่อครับไปต่อ เรานอนหงายท่าเดิมนะครับ เต็มตัวนะครับ40วินาที ฮึบเนื้อ ฮึบบีบขึ้น หนึ่งบีบอ๊บท้อง ตอนที่เราขึ้นมาท้องสั่งฮึ ท้องสั่งขึ้น คิดว่าเราทำแต่ละทีนะครับไม่ต้องไปคิดว่าจะจบเมื่อไหร่ สนุกอยู่กับมันไป ทำให้ด้วยกันครับ บีบมา เวลาตัวแผ่นรองนะให้รองอยู่ที่ตรงก้นกบพอดี ก้นกบเราจะได้ไม่เจ็บนะครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบบีบท้อง บีบท้อง โอเค ชิลมากผ่านไปแล้ว4นาทีนะฮะ ว้าวแล้วก็จะมาต่อ รอบต่อไปนะครับเราจะตะกี้เราวอร์มกันมาเยอะแล้วแล้วเราจะลงไปให้สุดเลยนะคราวนี้ลงให้สุดแต่ไม่ต้องค้างแล้วเดี๋ยวเรากลับมา เห็นตัว บีบก่อน บายลงให้สุด ฮึบ อึ๊บ ถ้าเกิดว่าใครสุดไปเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นนะครับไปต่อ กลับโอเคอันนี้เนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งเลิกกันนะอยู่ด้วยกันก่อนครึ่งทางไป บีบต้นแน่นๆ twerk อย่าให้ twerk หลุด ตรงนี้ระเบิดเฮ้ย บีบก้นไว้ 3 วิฮะ สุดๆแน่นๆโอเค ต่อให้เต็มตัวกลับมา ท่าท้องนะครับผมเต็มตัวนอนหงาย ตอนนี้เนี่ยรู้สึกท้องเราเริ่มแบบปุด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 หน่อยนะ ปุดปุดนิดนึงนะ แต่ว่าไหวอยู่แล้ว อย่าเพิ่งเลิกนะครับไปด้วยกันต่อเต็มตัว เฮ้ยขึ้นไปรอบที่6ชุดหนึ่ง ทีละครั้งคัดไปทีละครั้ง ก้นกบไม่เจ็บนะใช้แผ่นรองรองอยู่ แต่ตอนนี้ท้องเจ็บ เฮ้ย แต่ท้องเจ็บแต่ใจเราไม่สู้เราใจเราสู้อยู่ไม่ยอมแพ้ ถ้าใจเราไม่ยอมแพ้เราก็ไปต่อได้ชึบ นี่ส่งลูกกลิ้งขึ้นไปข้างบนนะครับส่งลูกกลิ้งขึ้นไปข้างบนฮึบ ขึ้นไป ฮึบ ใช้ท้องเป็นตัวสั่งขึ้นชึบ ท้องตัวสั่งขึ้น โอเค เยี่ยมมากผ่านไปแล้ว6 นาทีครับเพื่อนๆรอบต่อไปนะครับจะเป็นอันที่ยากโคตรๆคือไกลสุดและค้างและค่อยกลับมานะครับ เตรียมตัว รอบนี้พักมัน สั้นเหลือเกิน เตรียมตัว ค้างนะครับ2 วิถ้าได้3 วิไป 1 2 3ไป 1 2 1 2 3 1 2 คราวนี้เหลือ2 วิแล้วโอ้โหหนักมากถ้าไหว3 วินะ1 2 3ไปต่อ 2 3ไป ฮึบ 1 2 1 2 อู้ชอ เพื่อนครับ7 นาทีแล้วนะ เราพักก่อน นอนพัก เลยเตรียมตัว ท่าต่อไปเตรียมตัวท่าไป เวลาพัก เริ่มน้อยลงนะฮะจริงๆเท่าเดิมแต่ตอนนี้ท้องระเบิดมาทุกท่านครับท่าต่อไปเหมือนเดิม วู้ ขึ้นปึ๊บบีบท้อง บีบท้อง บีบท้อง เราไม่ต้องขึ้นสุดนะครับขึ้นแค่ให้ท้องเราได้บีบจนหมดก็พอแล้ว ตอนนี้ทุกคนทำท่านี้มาหลายรอบเซียนแน่นอนนะครับและต่อไป เราก็จะ ฮึบบีบไปเรื่อยๆไม่เลิก มาไกลเกินกว่าจะเลิก คิดแต่ละครั้งไป อยู่กับตัวเองฟังเสียงผมไปฟังเพลงไปฮึบ ขึ้น บีบท้องไปฮึบ บีบท้องไป บีบท้องอย่างเดียว ฮึบ ท้องบีบขึ้น ท้องบีบ ท้อง ชิ้นหนึ่งแขนไป เพื่อนครับ ต่อไปนะครับเราจะเป็นรอบสุดท้ายของการเล่นลูกกลิ้งนะฮะ เหลือ2 นาทีครับเราจะไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปยาว ครึ่งหนึ่งกับยาวนะครับผม เราจะทำไปพร้อมกันนะครับผมไปด้วยกันอย่าเพิ่งยอมแพ้สุดท้ายละ บีบก้นก่อนไปครึ่งหนึ่ง กลับแล้วก็ไปยาว ยาว ตอนยาวนี่ยาวไปครึ่ง ฮึบ ยาว ใครยาวได้สุดเท่าไหร่ยาวไป ได้นิดเดียวครึ่งเดียว ไว้ก็ยาวไป ครึ่ง ยาวไป บีบท้องแน่ๆแล้ว ใกล้พ้นแล้วอย่าเพิ่งยอมแพ้ แถมให้หน่อยไป รอบสุดท้าย ไม่เลิกไม่เลิก โอ้จอ ทุกท่านครับรอบสุดท้ายแล้ว ทำให้ด้วยกันอย่าเพิ่งยอมแพ้สุดท้ายนาทีสุดท้ายนะครับ มา เหงื่อออกมาถึงขา ใครเหงื่อออกถึงขาบ้าง ทั้งที่เปิดแอร์ <laughs> ใครเปิดพัดลมก็ดีแล้วฮะอุ่นๆ เต็มตัวไป ฮึบ หนึ่งสุดท้ายจบแบบอย่างสตรองมีพลังนะครับทุกท่านครับ ไปด้วยกันสุดท้ายละ ฮึบ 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 บีบไป สุดท้ายอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งเลิกใช้ท้องเป็นตัวบีบ เอาเป็นตัวบีบบีบขึ้นไป เดี๋ยวเราจะได้พักแล้ว แค่10 นาทีเอง ใครก็ทำได้ ฉันก็ทำได้ ถ้าฉันทำได้วันนี้โคตรเจ๋ง ไป นิดเดียวอย่าเพิ่งเลิกอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดไปอยู่ด้วยกัน สุดท้ายสุดท้าย โอเค ว้า เพื่อนครับ เฮ้ยใครท้องระเบิดบ้างโอ้โหครบแล้ว เพื่อนครับตอนนี้นี่ท้องแบบ ระเบิดมาก ถ้าเกิดใครท้องไม่ระเบิดเนี่ยแล้วหลังระเบิดนี่แสดงว่าทำผิดนะครับต้องกลับไปดูเทคนิคก่อน แต่ถ้าใครท้องระเบิดทำกัน ได้ทุกวันเลยนะ แล้วก็มาทำไปด้วยกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วก็เขียนเข้ามาได้ว่าทำจบหรือเปล่าถ้าทำไม่จบตรงไหนยากที่สุดนาทีไหนยากที่สุดเขียนเข้ามาหาผมนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเจ้าลูกกลิ้งนะครับสามารถ ทักเข้ามาหาผมได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมกำลังขายอยู่ที่290 บาทนะครับแล้วก็จะส่งคลิปเทคนิครายละเอียดส่งให้ดูด้วยครับว่าเราเล่นมันยังไงนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมทักทายเข้ามานะครับ ส่งให้เพื่อนเล่นด้วยกันนะครับผมเล่นทุกวันฝึกทุกวันกินดีๆนะครับกล้ามท้องจะได้แน่นๆตอนนี้นี่ผมเหนื่อยมาก กลับไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นใหม่อีกรอบนึงเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ